10 โล
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ปอด มาแล้วมาแล้วอุ้ยตัวใหญ่เห็นแต่หาง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย300มึง
ปอด
อยู่ซื่ออ่ะ
เออออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ละ
เดี๋ยวเจอ300มึง
โจกหันละโจกหันไป
เจอเครื่อง300
จึกจึก ตายผมคอ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ ปลาเข็ง เออ แบกดีเนาะหมออยู่นี่หมอมักแบกอีหลี ได้ออกโทรทัศน์หมอแบกเหมือนมือหมอว่า เออ <laughs> เต็มเลยเอา ถึงว่า20 โล โอ้ก็ เออกำลังหลายเลยหมออยู่ เออ ตัวใหญ่เลย สองตัวลูก สวยดิสวยใหญ่ดิ เออนั่นปีกขายเนาะตัวใหญ่
เดี๋ยวไปหนึ่ง 10 โล หากินยากหมอ
ตัวใหญ่ด้วยครับ
หมอเก็บแขนกินได้
เลี้ยงได้อยู่ก็เลี้ยงมาอยู่นะในปี
อ๋อเลี้ยงต่อได้
เอาขึ้นรถ
อีกเลยนี่
ไอ้พระเอกมาอีกแล้วพระเอกมาพอดีเลยพระเอก <laughs> จักโลแต่ว่า20 โลเนี่ย
เออ
เออ
เยี่ยม
เออ ฮะ เออยกตัวใหญ่ๆ ฮะ ปลาดุกใหญ่บ่ ไป ว้าว ไป เอาอีก เฮ้ย ทีมงานกลับก่อน
เฮ้ย ให้เบิ่งแน่ นี่ของไผนี่
ของทีมงานเขา
จับแล้ว ปลาเข็ง
โอ้โห รอบเดียวครับ จับปลาเรน เรนซ้ำนี่
ต่างกัน
ตัวผู้มันจะยาว ตัวเมียมันจะสั้นบ่
ตัวผู้มันสิแบน แบน แบน ตัวเมียมันสิยาวๆ ออกลูกปีหนึ่งจะกินมันบ่น้อยได้หรอกลูก ปลาหมอคางดำยัง 6 ล้านต่อปี อันเนี้ยเป็น 10 ล้านต่อปี
เออ
ปลากอปลาหมอคางดำอีก
มันออกหลายกว่าบ่
ออกหลายกว่า
กระแส
งามเลย
โอ้
แหล่งปลา
ปลาตัวนี้
อยู่จักปีแล้ว 6 ปีแล้วบ่แม่นมื้อนี้ พอ 10 ปียังเจ๊อยู่นี่
ใกล้แล้ว
เออ
ปีที่ 6 ปีแล้ว
ประสบการณ์เยอะแล้ว ฮู้หมดแล้ว ปลา มันคือผู้แล้วนั่น
เอาแล้วมึงเอาเสียแล้ววะ
เอามากเลย ครับ ทีมงานไปหาอูดหนู เจ็บตีน
ปากนี่มือเกี่ยงว่ะ
ดูจากควันก็ฮู้ดอก คนก็อยู่บ่ได้เพราะคน คนก็สิอยู่บ่ได้เพราะคนอูดหนู คนแตกกลุ่ม โอ้ มีการกลบขี้ดิน
นี่บ่ ดินกลางบ่ ดินกลางมั้ย มา มา เบา เบา เบาแล้ว เบาที่ละ
บรรยากาศ
มูท่านจีลงเลย
ของแท้บ่นี่ เจออีกแล้ว
นั่นมันเลยนี่ ตายเว้ย
อู้สัตว์หัวสีเลย
เอาเบ็ดเอาเงียมันย้อนลงมา
นี่แม่นเหมือนบ่แม่นมันหิว
หันแม่นหู้น่ะแม่นไว้เลย
นี่น้ำออกนี่นี่นี่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ปอด มาแล้วมาแล้วอุ้ยตัวใหญ่เห็นแต่หาง
เฮ้ย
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 เอาเอาไอ้เหี้ยคันคันคันเอา
คือ300
เอาไปแล้ว นี่
น้องมันน้องมันครับ
น้องมันมาอีกแล้ว นี่อันหู้ยังเนี่ย
งูเอียนครับ
คือกันบ่เนี่ยนี่
อันเดียวกันนี่แล้วเขาเอิ้นบอดภาษาไทยเอิ้นบอด
ขูดเลยบ่
โอ้ยขาไปยิงมันตัวเลยครับ
ไอ้คุณทั้งกลางซอยนะ
เหยียบให้เหรอ
เหยียบหันจากไหนลำชิมุน
เหยียบ
คุณทั้งกลางก่อนคุณทั้งกลางก่อนมันทีนี้
เห็นหูใหญ่แห้ง กำลังขวดกั้นไว้ก่อน
มันหนี
เดี๋ยวมันสิหนี
โอ้โหนี่แกมึงจ่อไปเลย วางวะ
เออ
ไป
เจอเลย
ไอ้ยังว่า
ตัวใหญ่บ่
ไงไงอย่าตกนี่นะ
ทำกันลงทำ
นี่ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เจ๊เขียว300มึง
อ๋อ
อยู่ซื้ออ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ละ
เดี๋ยวเจ๊300มึง
ยกหันละยกหันไป
เจอเครื่อง300
จึกจึกตายผมคอมึงอีนี่กระแทก
อยู่
เออบ่
เออ
เจ๊300
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปแล้ว
โอ้กูไปช่วย
คนหาเจอ
กูทำไหมเว้ย
เฮ้ยดูได้นั่นดูได้นั่น
ไอ้มึงเจ๊เขียว300
เจอ
300 3,000
อยู่เลยวง
หลายรุ่นครับ
ขึ้นบ่ไหลขึ้นไหลเนาะ ไหลขึ้นบ่
พอละคอยใช้น้องอื่นแล้วเนี่ย
ไหลขึ้นบ่
ตัวใหญ่
อันนี้เขาไม่ขุนนะหมูธรรมชาติมันขุนกูนี่
แต่ว่าจะตัวใหญ่
ตามตัวโล
เนี่ยเอาปากกามาเขียนนะจะทำเลย
ตัว